สวัสดีครับ ผมโอ๊คจาก BCHIUM Thailand นะครับ หน้าที่ของผมเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นการแนะนำนะครับให้กับลูกค้านะครับที่สนใจในส่วนของธุรกิจของเรานะครับผม และยังทำการเทรนนะครับให้กับนักธุรกิจนะครับที่มาร่วมลงทุนกับทาง BCHIUM Thailand ด้วยนะครับ ปกตินะครับจะมีการจองให้เข้ามารับคำปรึกษานะครับผมในช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายครับ ตัวผมก็จะเป็นคนให้คำปรึกษากับลูกค้านะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สนใจนะครับหารายได้เสริมนะครับระหว่างการทำงานประจำนะครับ ส่วนมากจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับผม เนื่องด้วยเศรษฐกิจตอนนี้นะครับค่อนข้างแย่เลย ค่าครองชีพเนี่ยก็สูง แถมรายได้ที่ได้มาปกติเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายไม่พอนะครับผมในแต่ละเดือนด้วย หลายๆคนเนี่ยจึงจำเป็นนะครับที่ต้องหาอาชีพเสริมนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง ที่จริงแล้วธุรกิจของทาง BCHIUM เนี่ยใช้ต้นทุนนะครับที่ค่อนข้างน้อยมากเลยครับผมไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายเยอะนะครับที่จะทำธุรกิจกับทาง BCHIUM ในหนึ่งเดือนเนี่ยเรารับงานเพียงแค่ สองถึงสาม งานนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม อุปกรณ์ของเราเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแบบเปียก แล้วก็การทำความสะอาดแบบแห้งครับ สามารถทำความสะอาดได้อย่างสะดวกสบายนะครับ และก็ยังสามารถเพิ่มตัวเลือกนะครับให้กับลูกค้าในการทำความสะอาดได้อีกมากมายเลยครับสำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ ในส่วนของมือใหม่นะครับในช่วงแรกเนี่ยจะมีความกังวลนะครับที่ค่อนข้างมาก ซึ่งตัวผมเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่พอทำงานไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ตัวผมเนี่ยก็ได้มีความคุ้นเคยนะครับ แล้วก็คุ้นชินกับการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีฐานลูกค้าประจำนะครับ เป็นคนที่ต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดนะครับให้อย่างเป็นประจำ และก็ยังมีฐานลูกค้าใหม่ๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆเลย ตอนนี้นะครับธุรกิจรับทำความสะอาดเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะครับผม แล้วก็กำลังขยายตัวนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับคราบเปื้อนต่างๆ ลูกค้าเนี่ยจะสามารถแก้ไขเองได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ ในส่วนของการให้บริการทำความสะอาด บางคนเนี่ยต้องการให้เข้ามาทำความสะอาด สองถึงสาม ที่นอนนะครับ ต่อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็มีนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ ที่ใช้บริการในการทำความสะอาดนะครับอย่างต่อเนื่อง บางท่านเนี่ยก็มีรายได้นะครับ โดยรวมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อเดือนกันเล ตัวผมจะเป็นคนบอกวิธีการในการทำความสะอาดและก็เทคนิคต่างๆนะครับผมในการทำความสะอาดให้กับนักธุรกิจหน้าใหม่ให้มีรายได้นะครับที่มั่นคง ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เครื่องนี้นะครับก็คือเครื่องทำความสะอาด Clean Max ของเรานะครับ ในส่วนของข้างหลังตรงนี้จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายนะครับผมเป็นในส่วนของอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแบบแห้ง อุปกรณ์ในการทำความสะอาดแบบเปียก แล้วก็การทำความสะอาดด้วยระบบ steam ครับ ใช่ครับผมห้องนี้เนี่ยจะใช้ในการ train นะครับให้กับนักธุรกิจที่สนใจมาลงทุนกับทาง BCHIUM Thailand ครับ การ train แบบนี้นะครับสามารถทำให้นักธุรกิจเนี่ยสามารถสัมผัสถึงหน้างานจริง และก็สามารถลองทำได้อีกด้วยนะครับ หลายๆ คนที่ได้รับการ train นะครับ ก็จะมีความตั้งใจนะครับที่แตกต่าง รวมไปถึงหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ แตกต่างกันออกไป และก็ยังมีอีกหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่อายุเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ที่สนใจมาเริ่มธุรกิจกับทาง BCHIUM Thailand นะครับ คนมีความตั้งใจมาก ๆ นะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ แถมยังมีรายได้นะครับที่มั่นคงในการใช้ชีวิตนะครับ ทางเราเนี่ยจะมีกลุ่มแชทนะครับ ไว้สำหรับนักธุรกิจนะครับ ให้พูดคุยนะครับ หรือให้คำแนะนำคำปรึกษากันนะครับ ในการทำความสะอาดหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็น community นะครับในการช่วยกันนะครับในการทำงานของ BCHIUM ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจร่วมธุรกิจกับทาง BCHIUM Thailand นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะทำธุรกิจประเภทนี้ได้หรือเปล่า หรือว่ารายได้เนี่ยจะคงที่หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมานะครับ หลายๆ คนมีรายได้นะครับที่มากกว่างานประจำนะครับ ที่เคยทำมาเสียอีกนะครับ และแถมยังมีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับได้มากขึ้นอีกนะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากร่วมธุรกิจกับทาง BCHIUM นะครับ สามารถติดต่อมาช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม